นี่แต่สื่อนี่ต้องแบบนะ
ถ้าเขาถามมาไอ้บ้านหลังนี้ จ่ายเงินเท่าไรตอบไม่ถูก
ค่ะ
เพราะว่าไม่ใจได้จ่ายเงินมาไม่
เออ
ลาได้มาห้ามาตั้งนั้น
พี่องศาจะซื้อนี่หลังขนาดนี้
ค่ะ เอาป้ารถก็มายก เอาป้ารถไปวางไว้ค่าย
ลูกบาศก์เม็ดละ 25,000ทางต้นนะหมายซักเนี่ย ก็ประมาณ ลูกบาศก์เม็ดหนึ่ง30ลูกบาศก์ฟุต
ซึ่งข้างในนี่หมายเนียง
ลูกบาศก์ฟุตละประมาณเกือบพันตอนเนี้ยหมายซักนะลูกบาศก์ฟุตประมาณพัน ซึ่งลูกบาศก์ฟุตก็กว้างฟุต หน้าฟุตถึงยาวฟุต
ซึ่งเห็นนี่ดูสิ
ในดูว่าคิดดูเอง
ทางล่างเหรอ ร้านเนี่ยจะไม่อยู่ <laughs> ถ้าต้องซื้อเองโอ้โห นี่ไม่ต้องจ่ายตังค์เลย
ล่มบอกว่า วิชาการที่ดีที่สุดก็คือการทำความจริง
ให้ปรากฏ
ให้ปรากฏและก็เป็นตัวอย่างให้ได้
ค่ะ อืม
ซึ่งของว่าปันนี้เนี่ยก็คือง่ายที่สุดแหละ
ค่ะ
แค่มีต้นทุนแค่เป็นของจริง
ค่ะ
เนี่ยป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
ก็
อืม
พอเอาจินตนาการให้เรามองเห็นว่าน่าจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเขาไม่รู้เชื่อจินตนาการของเราหรือว่าเชื่อความจริงของป้าแบบนี้
ค่ะ
จินตนาการของเราก็ดูสวย
อืม
โรแมนติกจะได้
ค่ะ
แต่ว่าความจริงยังไม่มีแต่ถ้าพอส่งกันสองอันเนี่ย
อืมค่ะ
พอนี่เห็นนี่ความจริงนะ
พันนีสังเพชร อดีตพยาบาลวิชาชีพประจำสถานีอนามัยตำบลท่าโรงช้างอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ้าของรางวัลเกษตรกรดีเด่นสาขาการปลูกสวนป่าภาคใต้ และวิทยาแท่นรัฐหรือดีเจไก่เถื่อนประจำคลื่นวิทยุชุมชนแท่นแก้วซิตี้เรดิโอ 104.25 ตำบลบางมะเดื่ออำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี สองเกลอต่างวัยที่ฝันอยากสร้างชุมชนให้เข้มแข็งด้วยความพอเพียง ความรู้และหลักการเรื่องธนาคารต้นไม้ที่ได้ฟังจากการไปอบรมเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่หน่วยอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำพะโต๊ะจังหวัดชุมพร ทำให้พันนีซึ่งมีต้นทุนเป็นความจริงเชิงประจักษ์จากต้นไม้ในสวนป่าของตัวเองและดีเจไก่เถื่อนซึ่งเติบโตมากับสวนสมรมและพันไม้หลากหลายชนิดในบ้านมองเห็นช่องทางที่จะชักนำผู้คนเข้าสู่วิถีแห่งความพอเพียงด้วยการใช้โครงการธนาคารต้นไม้เป็นจุดเริ่มต้น การขับเคลื่อนธนาคารต้นไม้ที่บางมะเดื่อจึงเกิดขึ้น โดยองค์กรภาคประชาชน ที่ทำด้วยหัวใจไม่มีใครจ้าง อาศัยเพียงแรงผลักจากความปรารถนาดี ที่จะให้ประโยชน์จากความจริงและความรู้กระจายออกไปเป็นประโยชน์ของชุมชนโดยส่วนรวม
มาชวนไปนู่นต่อเช้าแล้วนั่นเลยยังเหรอ
ตอนเช้า ไปรับฟังเรื่องธนาคารต้นไม้
ไป ว่างเรื่องธนาคารต้นไม้ ซื้อต้นไม้มาให้พวกลูกเอาต้นไม้มาให้ลูกก็ได้ขอต้นไม้ถึงเอาไปให้ลูกปลูก
วิธีการหาสมาชิกของป่าบันนี้นี่ทำเปลือค่ะ
เดินไปห้าถึงพูดคุยกับเขาไหม
อ๋อคือไปหาถึงบ้านถึงว่าบันไดเรือนเลยนะ
ค่ะคนที่ว่าไปพูดกับเขานี่เขาต้องเลเลยว่าเราไม่ได้วางไรจากเขา
ค่ะ
เราไปเตือนก็ไม่ใช่มีเงินเดือนกินว่าป่านนี้ก็ไม่ได้ไปเอานาค่าน้ำมันรถจากเขา
ค่ะ
มีแต่ให้กับให้
ค่ะ
เราจริง
ซึ่งเขาก็
ใจด้วยแต่ว่าสังคมเราจริงใจ
เลยดึงมาให้ว่าโอ้ ทำโดยจริงใจเพราะว่าไม่มีค่าเงินเดือน
คือเราปรารถนาดีให้สังคมเป็นสุขนี่นะ
ไม่ ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยก็ได้รู้ว่า เมื่อทีแบบไหนมันควรจะปลูกได้ปลูกได้ไม่ได้บางทีเนี่ยมันต้นปะเต้าแล้วมันเนี่ยเราบางทีมีไอเดียแปลกๆเราใช้พื้นที่ไม่คุ้มค่าก็ได้บางทีแต่เรา ไปได้รู้จริงๆโอ้นี่มันปลูกได้เลยตั้งหลายอย่างบางที สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมในงานบำเพ็ญกุศลศพแม่ปราณีที่นี้นะ อาจจะมารบกวนเวลาพี่น้องตรงนี้สักนิดนึงก่อนจะกล่าวพิธีกรรมทางศาสนา เรื่องของธนาคารต้นไม้นั้นก็หลายท่านได้ยินบ้าง หลายท่านก็ยังไม่รู้ที่ผมเคยพูดถ้าใครมาในคืนก่อนๆนะครับ ได้บอกพี่น้องทุกท่านได้บ้างเร็วในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งในโครงการนั้นก็คือเรื่องของธนาคารต้นไม้
วันสองวันนี้ที่เราตามดูเนี่ยคือมันเห็นกระบวนการเสียสละ ของคนนะคะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือมันมีคนหนึ่งคนเสียสละแล้วมันก็ส่งทอดไปเป็นคนที่สองคนที่สามคนที่สี่มากขึ้นเรื่อยๆ
นี่คือเงื่อนไขสำคัญนะถ้ามองดีๆจะเห็นเงื่อนไขสำคัญในการ ที่คนลุกขึ้นมาร่วมกันสร้างเครือข่ายร่วมกัน
ค่ะ
โดยการเดินเพื่อจะ หาคนมาร่วมเวที
อืม
เป็นกระบวนการขั้นต้นในการที่คนเข้าไปหากัน ในท่ามกลางสังคมปัจจุบันที่คนเริ่มที่จะไม่คุยกัน
อืม
อยู่เป็นปัจเจกของตน
อืม
รักษาตัวเองให้รอดอยู่ในบ้านมีความมั่งคั่งอยู่ในบ้านแต่วันหนึ่งความมั่งคั่งนี้ก็คงจะหายไปแต่การที่
คนที่มาวันนี้
คนที่เสียสละสงครามกันเดินเพื่อ ไปตัวเชื่อมและสร้างบันไดเชื่อม
อืม
สื่อกันและกันเนี่ยว่านี่คือทิศทางและกระบวนการใหม่ ที่สังคมเราขาดหายไป
อืม
มันประหนึ่งกับสัญญาณ
อืม อืม
บอกให้เราและสังคมรู้ว่า นี่คือ สัญญาณที่ดี
อืม
ที่สังคมที่จะหันไปหากัน
ค่ะ
แล้วก็โดยใช้ธนาคารต้นไม้เป็นเครื่องมือ
อืม
ในการพัฒนาบ้านเมืองต่อไปเพราะว่า
ค่ะ
คนเหล่านี้อาจจะรู้ว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้บ้านเมืองก็จะล่มสลาย
อืม
คนทั้งสังคมนั้นจะล่มจมด้วยก็เลยเสียสละคนจำนวนหนึ่งเพื่อจะไปปลุกขึ้นมา
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงรายการพอเพียงเพื่อชีวิตกับ1 ชั่วโมงต่อจากนี้นะครับวันนี้ท่านที่สนใจ ในเรื่องของธนาคารต้นไม้ ผมไม่ได้มาดำเนินรายการคนเดียววันนี้มีผู้ร่วมรายการด้วยคุณป้าพนีผมเรียกอย่างนั้นดีกว่านะคุณหมอพนีสังเพชรนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้สนใจที่จะสมัครเป็นสมาชิกวันนี้ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนหน้าหลังผู้สนใจก็พร้อมเลยนะครับวันนี้เที่ยงตรงของวันนี้ที่สวนป่าของป้าพนีที่ท่าม่วงนะครับ
ค่ะ
ก็ขอเชิญกันอีกครั้งหนึ่ง จริงๆคำว่าชุมชนแม้เมื่อวิทยุชุมชนหรือวิทยุคลื่นไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะวิทยุชุมชนเนี่ย
ค่ะ
ผมหมายความคิดผมนะ หลักของการออกอากาศก็คือการให้ประโยชน์กับชุมชนโดยเฉพาะเมื่อเรื่องพันนี้
ค่ะ
เรื่องธนาคารต้นไม้เรื่องของ การทำให้สังคมร่มเย็นเป็นสุขสำคัญ
เราทำแบบนี้มันได้คืนมาบ้างอะค่ะในการเสียสละของเราเนี่ย
หนึ่งส่วนแน่นอนนะถ้าแรกถึงวัดถึงนามธรรมคือได้ความสุขที่เกิดแก่ใจนะเป็นนามธรรมแต่ส่วนที่ได้ตามมาเนี่ยต้นทุนทางสังคม มันจะโยงไปถึงการทำกิจกรรมอื่นๆมากมายมันไม่ใช่เรื่องธนาคารต้นไม้อย่างเดียว เรานัดที่จะมาพัฒนาหรือที่ไปทำเรื่องของวัดว่าได้ มันจะได้หมดเลยสังคมมันก็จะเป็นสุขแน่นอนแหละ
ปสมัครในบ้านหลวงอ้วนหลวงอ้วนพอหลวงพ่มมาแหละ
ทำไม่ได้แค่นี้ ไปเลย
ต้นไม้
สมาชิกอะค่ะ ได้ยินจากรายการนี่ได้ยินจากไหนคะ
ครับได้ยินจากรายการ
อ๋อเหล็กเดียวนี่นะ
ครับผม
อ๋อได้ยินถึงมาเลย
แต่เราทำเอาไว้ผมนิดครับ
เอ็นดีเอ็นงามเหมือนเพื่อค่ะนี่มาสมัคร
คือผมมันก็รัก ธรรมชาติอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อผมมีโครงการนี้ปุ๊บก็เลย
ครับ
สมัครเลย
อันนี้ด้วยเชิญพี่น้องแกลงชื่อลงทะเบียนแล้วนะครับดูความเป็นก้อนแล้วก็เชิญมาได้นี่
ผมยังมองว่าเป็นทางออกทางเดียวของโลกด้วยซ้ำไปของประเทศเราด้วยซ้ำไปที่ว่าทำให้คนรักษาแผ่นดินได้ ถ้าเดินได้เดินทางไปข้างนอกมันก็จะรู้ว่าชิบหายเลยประเทศนี้ขายกันหมดขายกันจริงๆ
ส่วนตัวของผมผมคิดไว้ว่าจะไม่ขายแผ่นดิน จะทำแผ่นดินให้เป็น มีขา ตรงนี้ ผมก็คิดว่าจะสร้างต้นไม้แล้วครับจะสร้าง แต่ครับแผ่นดินเราก็ต้องรักษา
อนาคตถ้าเรามีต้นไม้เราก็ เป็น อาชีพที่มั่นคง เพราะการปลูกยาง 20 ปีเราต้องโค่นแต่ต้นไม้เป็นอนาคตเลยปลูกครั้งเดียว เรากินไปได้ตลอดชีวิตและก็ลูกหลานเพราะว่าพอเราโค่นต้นเดิม มันก็งอกต้นใหม่ออกมานี่เป็นการสร้างมูลค่าให้กับพื้นแผ่นดินของเราแล้วก็เป็นการสร้างอาชีพที่ดีเป็นการสร้างรายได้ที่มั่นคง สมกับที่พูดว่าพอเพียง มั่งคั่งยั่งยืน
ท่ามกลางสวนเชิงเดี่ยวหลายหมื่นไร่ในตำบลท่าขนอนอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปราโมทแก้วพิชัยรองนายกอบต.ท่าขนอนประสานความร่วมมือกับธรรมชาติโดยการปล่อยพื้นที่มรดกที่ได้รับจากครอบครัวเกือบ40ไร่ให้พันไม้นับร้อยร้อยชนิดขึ้นปกคลุมเขียวชอุ่มตั้งแต่พื้นล่างไปจนถึงเรือนยอด โดยไม่สนใจเสียงค่อนขอดว่าเป็นสวนของคนขี้คร้าน 20 กว่าปีผ่านไป สวนที่ปลูกโดยไม่ต้องปลูก ทำโดยไม่ต้องกระทำกลายเป็นสวนที่มีมูลค่าและคุณค่าต่อโลกและต่อชีวิตโดยที่เจ้าของไม่ได้ตั้งใจ ในท่ามกลางพืชเชิงเดี่ยวอันแล้งไร้ ที่นี่เป็นโอเอซิสต้นไม้เป็นที่พึ่งพิงของบรรดาสรรพชีวิตเล็กๆทั้งนกหนูเหล่าแมลงรวมไปถึงเป็นแหล่งอาหารให้มนุษย์ด้วยกันได้พึ่งพิงอาศัย